94.25 นครราชสีมา FM 105.25 ระยอง FM 94.25 ชุมพร และ FM 107.25 ภูเก็ต ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
จุกว่าอย่างนี้แหละ ถูกต้องที่สุด
ไม่ใช่หรอก จุกเข้าใจผิด
มาเรียสิเข้าใจผิด
อะไรกันอีกล่ะ เจ้าสองคน เถียงกันอยู่ได้
ก็มะลิบอกว่า อุตุนิยมวิทยาเป็นชื่อของกรม แต่จุกบอกว่าเป็นชื่อของวิชา
ถูกทั้งคู่นั่นแหละ คืออย่างนี้ไง
พจนานุกรมศัพท์ภูมิศาสตร์ ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้บัญญัติไว้ว่า อุตุนิยมวิทยา คือวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศ ซึ่งรวมถึงลักษณะอากาศที่เกิดในปัจจุบัน และภูมิอากาศวิทยาศาสตร์แขนงนี้ ศึกษาเกี่ยวกับสถานภาพทางฟิสิกส์ ไดนามิก และเคมีของบรรยากาศของโลก รวมทั้งความเกี่ยวพันระหว่างบรรยากาศของโลกกับพื้นผิวโลก หน่วยงานที่ดูแลลักษณะอากาศต่างๆ คือ กรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งมีภารกิจในการบริหารจัดการด้านอุตุนิยมวิทยา เฝ้าระวังติดตามรายงานสภาวะอากาศและปรากฏการณ์ธรรมชาติ พยากรณ์อากาศและเตือนภัยที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ให้บริการด้านอุตุนิยมวิทยาแก่กิจการต่างๆ ด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ และทันต่อเหตุการณ์ ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ ด้านอุตุนิยมวิทยาในระดับสากล
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการอากาศบ้านเราค่ะ กับช่วงเที่ยงครึ่งนะคะของวันศุกร์ค่ะ วันนี้วันศุกร์วันที่เท่าไหร่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 นะคะ มาพบกับท่านผอ.สมควรต้นจานค่ะ แล้วก็ดิฉันรสปิยาโลนุชิตนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับสวัสดีครับคุณรถครับ
มาพร้อมกับ
ครับท่านผู้ฟังด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ที่รับฟังรายการอยู่ณขณะนี้ค่ะ สามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการได้นะคะ ที่ 023839003 และ 3 9004 2 หมายเลขค่ะ รวมถึงนะคะรับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ที่ Weather Radio ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้โอ้จะบอกว่าวันนี้อากาศ
ครับ
เช้านี้ดีมากๆเลยนะคะ ลมแรงแล้วก็หลายๆคนบอกว่าอยากให้อากาศอยู่กับเราแบบนี้สักเดือน2เดือน3เดือน
ครับ
แต่จริงๆแล้วอยู่กับเรานานแค่ไหนคะท่านผอ.
ก็คงจะเป็นช่วงเปลี่ยนหลังจากที่เรา ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะช่วงเมื่อวันที่
ค่ะ
14 พฤศจิกายนที่แล้วปีนี้ก็หนาวนี่อาจจะมาช้าแต่ก็มาเนาะ
ค่ะ มาค่ะ
อย่างน้อยก็มาหนึ่งช่วงนะครับคือหลายคนก็รอคอยนะว่าเมื่อไหร่จะหนาวสักทีนึงแต่ก็คงยังไม่หนาวเย็น
ค่ะ
อย่างจับใจเท่าไหร่แต่ก็พอจะรู้สึกได้ว่ามีลมหนาวที่ กำลังแรงๆลงมานะครับซึ่งก็จะอยู่ได้อีกประมาณสัก 3-4 วันนะถึง 20 นี้ก็เริ่มจะคลายลงไปละ
ขอ 3เดือนอยู่ได้ 3วันนะคะ
นะครับ นะ 3 วันนะครับวันนี้ก็คือวันนี้อาจจะเป็นช่วงที่วันแรกที่อุณหภูมิเมื่อวานเป็นเช้าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีอุณหภูมิลดลง
ค่ะ
นะครับซึ่งในหลายพื้นที่อย่างเช่นในภาคเหนือก็ยังลดลงไม่มากนะครับแต่ภาคอีสานนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงในเฉลี่ยนะครับ 3-5 องศาทีเดียว นะครับจากเดิมซึ่งต้นทุนนี่ก็จะประมาณ 24-25 องศานะครับเช้าสุดต่ำสุดวันนี้เนี่ยที่ตำบลขามเท่าเนาะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับก็จะเป็นทางด้านตะวันออกของภาคอีสานนะครับซึ่งก็มีอุณหภูมิลดลงถึง
ค่ะ
16.6 องศายังไม่หนาวเนาะแต่ยังอยู่ในอากาศเย็นอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอีกนิดนึงนะวันนี้วันแรกอาจจะลดลงยังไม่มากแต่พรุ่งนี้ก็ยังลดลงได้อีกนะครับเช้าพรุ่งนี้ก็คาดว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยซึ่งล่าสุดนี่
อีกนิดเดียวก็หนาวแล้วค่ะ
ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยจะเห็นว่าตัวเส้นความกดอากาศสูงนะครับเส้น 1020 เนี่ยลงมาถึงภาคกลางละนะครับซึ่งก็ไม่บ่อยนะคุณรถ
ค่ะนานๆจะมาทีนึงค่ะ
ไม่บ่อยนัก นะเส้น 1020 นี่จะถือว่าเนี่ยอย่างที่น้องเป็นแสดงเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าวันนี้นี่ลงถึงภาคด้านตะวันตกของภาคอีสานนะครับในตอนเช้านะแต่ว่าพอตอน
ค่ะ
10 โมงนี่มาถึงแถวชัยนาทละนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าสัญญาณของอากาศเย็นนี่น่าวันนี้เนี่ยคือน่าจะลงมาพีคสุดละนะครับแต่ว่าก็ ทำให้ทางอีสานตอนบนนี้ก็ทางภาคอีสานภาคเหนืออีสานนี่จะยังลดลงอยู่นะครับก็ประมาณอาจจะ 2-3 องศาได้อยู่นะครับ ก็จะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้ส่วนภาคเหนือนี่เมื่อวานนี่ ถ้ามวลอากาศเย็นมาแบบนี้วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็เข้าใจว่าภาคเหนือนี่น่าจะลดละ ก็อาจจะ 3-5 หรือ มากกว่านั้นนะครับในบริเวณยอดดอยยอดภูนี่ก็เข้าใจว่าจะเริ่มมีอากาศหนาวจัดได้อยู่นะครับซึ่ง ระยะเวลาที่จะมีอากาศแบบนี้เนี่ยถ้าต่อเนื่องไปอยู่ก็คือในวันนี้นะ17 18นะครับ19แต่พอ20นี้เริ่มทรงๆแล้ว
ค่ะ
นะครับความกดอากาศสูงก็เริ่มคลายๆนะครับพอ21นี่เริ่มถอยไปอีกแล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้บริเวณบ้านเรานี่ก็อุณหภูมิก็จะขยับสูงขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นช่วงอากาศที่ดีๆครับช่วงนี้ ยังไงก็คือช่วงวันนี้วันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ท่านใดที่ มีโครงการมีโปรแกรมที่จะเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาว
ค่ะ ท่องเที่ยวค่ะ
นะโดยเฉพาะ ในภาคเหนือภาคอีสานนี่น่าจะได้สัมผัสละนะครับแล้วก็รอยโดยเฉพาะในบริเวณยอดภูยอดดอยนี่ก็น่าจะมีอากาศหนาว นะอย่างน้อยก็เตรียมเครื่อง กันหนาวด้วยแล้วกันนะช่วงเช้าอากาศยังหนาวนะแต่กลางวันเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ว่ากลางวันนี่อุณหภูมิกับกลางคืนกลางวันกับตอนเช้านี่จะต่างกัน ก็คืออุณหภูมิจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 30-31 องศาแล้วก็คือร้อนนั่นเองเนื่องจากว่า ในช่วงนี้เนี่ย อุณหภูมิจะ drop ลงในตอนเช้าก็คือลดลงในตอนเช้าแต่ว่าพอช่วงเที่ยงเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างจะโปร่งไม่มีเมฆก็เลยแสงแดดจะส่งตรงลงมาได้อย่างดีเพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะร้อนมานิดนึงนะครับ3
ค่ะ
วันนี้คิดว่าเป็นโปรโมชั่นแล้วกันในปีนี้
<chuckles> ในปีนี้นะคะ
นะครับในปีนี้ระลอกแรกนะครับแต่ว่าก็ยังคงดูต่อเนื่องไปว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมาอีกไหมก็เข้าใจว่าในช่วง 24-25 ก็ยังคงโผล่มาอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่แรงเหมือนระลอกนี้นะครับแต่ว่าก็ทำให้บ้านเรานี่ยังคงเย็น ในตอนเช้าได้ต่อเนื่องได้อยู่นะครับแต่ว่าความหนาวอากาศที่จะหนาวเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ช่วงแรกนะครับ
ค่ะเป็นช่วงโปรนะคะมาช้าแต่มา
ครับ
แรงนะคะ
มาแรง
ลงไปถึงทางใต้เลยนะคะก็เลยทำให้ทางภาคใต้เนี่ยมีฝนตกค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากเลยนะคะตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยจนถึงนราธิวาสเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อในเรื่องของอากาศนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เช้านี้มีไม่ใช่เช้านะคะนี่ช่วงเที่ยงแล้วเที่ยงนี้นะคะมีสายมาหนึ่งท่านค่ะคุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
ครับ ครับ
สวัสดีพี่รถปยาแล้วก็ผอสมควรด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเนาะที่ฉะเชิงเทรา
เย็นสะใจครับเย็นสะใจครับผม
ยังสะใจ
อ๋อเย็นสะใจเลยแหม
อยากจะให้
ครับ
ฤดูหนาวเนี่ยอยู่กับเราไปจนถึงเดือนกุมภาจังเลยครับผม
ได้ครับที่จริง
เรามี โอกาสที่จะอยู่ถึงเดือนกุมภาหรือเปล่าครับผอ
อาจจะไม่ถึงนะครับที่จริงปีนี้เนี่ยเนาะเขาให้ช่วงที่
อ๋อ
หนาวเย็นตามที่เราคาดการณ์ก็คือช่วงประมาณธันวามกรานะครับแต่ว่าอาจจะเป็นต้นๆหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มอุ่นละครับ
โอ้ยอยากให้อยู่นานๆจังเลย
อืมครับ
แล้วโอกาสที่จะมีระลอกแรงๆเนี่ยผอว่ามันจะมีโอกาสมาอีกเมื่อไหร่อะครับผม
ก็ยังติดตามอยู่ครับก็ยัง มีช่วง24 25แต่ว่า ยังคงลงมาไม่ถึงเหมือนแบบนี้นะครับต้องติดตามดูว่าช่วงต้นธันวาเนี่ยจะมีมาไหมนะครับแต่จากการคาดการณ์แล้วดูแล้วดูยากจังเลย <laughs> นะครับปีนี้ธันวาเองเขาก็ให้อุณหภูมิสูงกว่าค่าปกตินะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามวลอากาศเย็น มีลงมาแต่ว่าอาจจะไม่แรงครับ
4 5ที่กำลังปานกลางหรือว่ากำลัง
กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ
โอ้
นะ
แล้วตอนนี้เอลนีโญนี่เป็นยังไงบ้างอะครับผอ
สถานการณ์เอลนีโญเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ มีแนวโน้มจะแรงขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาถึงมกรานะครับแต่จากนั้นก็จะเริ่มอ่อนลงละอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วก็อาจจะลดลงเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงมีนาเมษาเป็นต้นไปนะครับ
แล้วเห็นอาจารย์เสรีภารักษ์ที่บอกว่าเอลนีโญจะอยู่ปี67 8ที่จะอยู่ปี68หรือเปล่าอะครับผม
คือตอนนี้ตัวปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะครับมีโอกาสจะไปถึง67นะครับก็ประมาณสักกลางเดือนกลางปี67นะครับทีนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถึงแม้เราจะมีปรากฏการณ์เอลนีโญจริงๆนะครับแต่ว่าผลกระทบจริงๆอาจจะไม่ใช่จากเอลนีโญอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในระหว่างสองฝั่งมหาสมุทรนะครับฝั่งตะวันตกก็เป็นมหาสมุทรอินเดียฝั่งตะวันออกก็เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกกับทะเลจีนใต้ซึ่งอันเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ เวลาพิจารณาเอลนีโญอย่างเดียวก็อาจจะไม่มีผลมากเท่าไหร่นะครับเพราะอาจจะมีผลทั้งสองอันก็คือเรื่องของค่า IOD นะจากอินเดียด้วยนะครับซึ่งบางครั้งอาจจะ เฉพาะดูเฉพาะเอลนีโญอาจจะตกใจ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องดู IOD ของทางมหาสมุทรอินเดียด้วยครับ
ผอถามคำถามสุดท้ายว่าวันลอยกระทงนี่จะมีฝนไหมอะครับวัน
ครับ วันลอยกระทงอากาศจะเริ่ม ยังเย็นตอนเช้านะครับแต่กลางวันเนี่ยอาจจะอุ่นนะครับแต่ว่าฝนนี่ก็คงจะมีมาบ้างในภาคเหนือนะแต่อีสานคงน้อยนะครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ น่าจะฝนเล็กน้อยครับถ้ามีนะครับอากาศช่วงนั้นจะอาจจะอุ่นๆนะครับ
ครับรบกวนสอบถามแค่เนี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณธวัชชัยค่ะมีอีกสายหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ คุณอาหนุ่มน้อยเมืองเพชรค่ะจากเพชรบุรีสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สมควร
ครับ
ครู นะ
ค่ะ
เราก็ได้ใจแต่ผมอยู่ข้างใน ที่รู้ว่าลม
หนาวแอร์เลยใช่ไหม
มาตลอดมาที่นู่น
เออ ครับ
ผมจะถามเรื่องกระแสลมตะวันออก ตัวการที่มันปักหลักอยู่ตั้งนานเนี่ยตอนนี้มันเคลื่อนลงใต้หรือยังที่ว่าตอนความดันของลมตะวันออกยังอยู่ไหม
ครับตอนนี้ลมตะวันออกขยับลงไปทางใต้นะระดับกลางๆนะฮะ5 กิโลนะครับแต่ว่าตอนบนเนี่ยทางภาคเหนือภาคอีสานเหมือนมีลักษณะของลมเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือลงมาแล้วนะครับ
แล้วก็วัน20ไปแล้วนี่ หลังจากนั้นไปมันก็จะธรรมดาใช่ไหมอากาศจะธรรมดา
ก็จะ กลับมาพัดตามเดิมครับเป็นกระแสลมตะวันตกทางจากเมียนมาเข้ามานะครับในตอนบนนะครับภาคเหนือภาคอีสานครับ
อากาศเมียนมาเข้ามานี่เป็นหิมาลัยหรือเป็นลมธรรมดาครับ
เป็นจากหิมาลัยได้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะลมระดับกลางๆเหมือนจะมีกระแสลมตะวันตกอยู่นะครับแต่ว่าบริเวณทางด้านภาคใต้เป็น ลมจากทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ลมชุดนี้อาจารย์ว่ามัน ลงทะเลมากนี่ลงหรือมาเท่ากับแผ่นดินชุดนี้ที่กำลัง
ค่อนข้างมากครับวันสองวันนี้น่าจะลงไปถึงภาคใต้ตอนล่างเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อภาคลมแบบนี้เห็นแม่ค้าปลาทูวิ่งกันตลอดเลยเพราะว่า
<laughs> นะ ก็เข้าใจว่าน่าจะความแรงของมวลอากาศเย็นระลอกนี้น่าจะลงไปถึงโน่นแหละครับแถวแถวชุมพรนครศรีธรรมราชได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฝนเนี่ยตอนหลังๆตั้งแต่19 20ฝนน่าจะอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ ก็แฟนคลับมาถามว่าวันที่19กฐินนี้จะมี ฝนปล่อยบอกว่ามันแรงลม
ไม่มีแล้วครับไม่น่าจะมีแล้วครับฝนน่าจะน้อยละทาง ก็จะมีเหลือติดอยู่บ้างก็แถว ทางเหนือวันสองวันเนี่ยครับแต่ว่า19ก็น่าจะปลอดฝนนะครับดูแล้วครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ค่ะ
จาก แหลมบ้านผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับคุณครับ
คุณพรชัยจากพระราม 5ค่ะกรุงเทพค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพรชัย
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีของอสมควรด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ อสสวัสดีที่อำนาจศิลาคมที่รับสายของพี่ด้วยนะใช้ชีวิตสายงานไปบุไลฟ์สด
ครับ
วันนี้กรุงเทพนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับในเช้า
<laughs> เริ่มเย็นเนาะเริ่ม
เริ่มเย็นๆค่ะ
แล้วก็ทำเป็นคืนนี้เอาไปประมาณสัก
เย็น
ในช่วงประมาณหัวค่ำมันประมาณ3 ทุ่มกว่า
อ่า
ทำไมกรุงเทพมีฝนไปปล่อยนะครับ
อ่าครับเมื่อวานเนาะ มีฝนเข้ามาบ้าง ก็
ไอ้แปลกนะมันไม่น่าจะมีนะครับฝนนะครับ
นั่นแหละก็ช่วงแรกๆอ่ะช่วงที่อากาศ เย็นลงมาครับมาเจออากาศที่อุ่นๆหน่อย มีความชื้นอยู่ก็เลย ช่วงแรกอาจจะมีฝนแต่ว่าฝนชุดเนี้ยมันเหมือนเคลื่อนตัวเร็วอะครับจากตะวันออก
ประมาณ 3 ทุ่มกว่านะครับฝนมาที่กรุงเทพเมื่อคืนที่ฮารา
อ่า ครับ
รู้สึกนะฮะที่อื่นเขามีฝนไหมฮะ
มีครับเมื่อวานนี้ก็หลายพื้นที่แต่ว่าเป็นลักษณะของฝนที่เคลื่อนตัวเร็ว
แต่ว่าเป็นฝนไม่หนักมาก
อ่าครับเป็นฝนไม่หนักมาก
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดี
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็หลายพื้นที่นะคะ ก็ยังคงมีฝนอยู่นะคะ
ครับ
บางพื้นที่ฝนก็หายไปแล้วอย่างภาคอีสานเนี่ยฝนค่อนข้างหายไปเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าทางตอนเหนือก็ยังมีฝนติดอยู่นิดๆนึงนะคะแต่ว่าฝนไปหนักทางภาคใต้นะคะ
ครับ
ฉะนั้นเรามาติดตามลักษณะอากาศของทางภาคใต้กันดีกว่านะคะ ว่า
ครับ
จะต้องระมัดระวังอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะชาวเรือชาวประมงนะคะ สามารถที่จะออกเรือได้หรือเปล่าคะ
ที่จริงพี่น้องชาวเรือชาวประมงในขณะนี้ตั้งแต่วันนี้เนาะก็น่าจะ งดไปก่อนนะครับถึงวันที่20หรือ21นะครับเพราะว่า ถ้าลมหนาวลงมาแรงๆแบบนี้ ความเร็วลมระดับนี้นะครับก็จะทำให้คลื่นลมแรงด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคลื่นลมฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะแรงขึ้น นะครับก็จะทำให้ เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือแล้วต่อการประมงด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ประมาณ19หรือ20นะครับ
ค่ะ
ยังเราควรจะงดออกไปก่อนนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ในบางพื้นที่อย่างเช่นในบริเวณทั้งแต่อ่าวไทยฝั่งทางด้านนครศรีธรรมราชหรือ สงขลาเนี่ยคลื่นลมจะแรงแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นอันตรายอย่างยิ่งถึงแม้ว่าในช่วงวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยยังมีฝนนะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางด้านบริเวณทางด้านภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงแถวแถวชุมพรฝนอาจจะหายไปบ้าง นะครับแต่ว่าคลื่นลมนี้จะแรงนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงแต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยอาจจะ ต้องเรียกว่ายังไม่ถึงกับหมดฝนนะอาจจะมีบางวันที่ฝนหายไปแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับมาเพราะนั้นฝนก็จะยังคงมีฝนตกสะสมแล้วก็ตกหนักได้นะครับในพื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในขณะนี้ยังเกิดขึ้นได้ส่วนพี่น้องภาคเหนือนี่อย่างภาคเหนือประเทศไทยตอนบนแล้วกันเนาะ
ค่ะ เหนืออีสานกลางค่ะ
ขอไปครับ ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนี่
ค่ะ
ก็3วันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่อากาศดีนะ
ช่วงปรับตัว <chuckles> ช่วงปรับตัวอากาศเย็น <chuckles> ค่ะ
อากาศดีฝน ฝนน้อยนะฝนน้อยแล้วก็ เช้านี่ก็อากาศเย็นแต่ว่าอุณหภูมิของกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยที่จริงพรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสนะแต่ถึง20องศาได้
ค่ะ
ในบริเวณแถวแถวปทุมธานีนนทบุรีทางด้าน ตอนบนของกรุงเทพมหานครก็อาจจะลงไปได้นะครับแต่ว่าก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับอากาศเย็นๆนะครับคงไม่หนาวมากกว่านี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มทรงๆ19 20นะครับอุณหภูมิก็จะไม่ขยับมากไม่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยพรุ่งนี้เข้าใจว่าน่าจะมีโอกาสที่จะลดลงได้มากกว่าเพื่อนนะครับส่วนอีสานนี่ก็พอหลังวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วก็คงไม่ลดลงมากกว่านี้แล้วหลังจากนั้น21 22ไปก็อุ่นขึ้นแล้วตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะอืมความกดอากาศสูงนี่นานๆจะมาหาเราสักทีหนึ่งนะคะก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไรแล้วก็ถอยออกไปแล้วแล้วเรื่องของลมแรงล่ะคะยังมีต่อเนื่องไหมเพราะว่าเมื่อเช้านี้ประมาณตี
ครับ
5ลมค่อนข้างแรงมากเลย
ลมค่อนข้างแรงนะครับเพราะช่วงที่อากาศเย็นลงมานี่ก็จะเรียกว่าเอาลมมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าลมที่จะเริ่มเบาลงก็หลังวันที่19ไปแล้วลมน่าจะเริ่มเบาแล้วนะครับก็ช่วงเช้าๆอาจจะมีลมแรงอยู่บ้างนะครับยังไงก็ตามนี่
ค่ะ
เรื่องที่ จะต้องแจ้งเตือนนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคประเทศไทยตอนบนนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้ความชื้นอาจจะเริ่มลดลง
น้อยลงไปค่ะ
นะครับเรื่องลมก็แรงขึ้น เรื่องฟืนไฟนี่คงหนีไม่พ้นนะเรื่องอัคคีภัยนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยช่วงนี้ผลิตผลนี่ต้องตากได้เลยนะครับก็เรียกว่าฝนไม่มีมารบกวนนะครับแสงแดดดีลมดีครับแต่ก็ระวังเรื่องของอัคคีภัยเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตากไปก็ต้องระวังปลิวไปด้วยนะคะผลผลิต
นะ
<laughs> ต้องตามเก็บนิดนึงค่ะแต่ว่าแล้วเรื่องของหมอกล่ะคะพอจะมีไหมคะ
หมอกที่จะไปมีเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็คือวันที่ 21 22 นะครับช่วงที่มวลอากาศเย็นเบาลงไปรวมทั้ง พี่น้องกรุงเทพมหานครเราด้วยฝุ่นก็จะเริ่มมาอีกแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสสะสมได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนี่
ค่ะ
กำลังลมก็ยังจะพอช่วยได้อยู่นะครับในเรื่องของฝุ่นในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วง 21 22 แต่ว่าเช้าๆเนี่ยอากาศอาจจะ ลมอาจจะอ่อนหรือลมสงบก็มีโอกาสนะครับช่วงนั้นอาจจะกลับมาสะสมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะฉะนั้นโดยสรุปนะคะช่วงนี้นะคะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของอากาศเย็นบางพื้นที่โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูเนี่ยอากาศอาจจะหนาวถึงหนาวจัดได้แล้วก็มีเรื่องของลมค่อนข้างแรงด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะส่วนทางตอนล่างนะคะทางใต้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันนะคะก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะโดยเฉพาะอันดามันตั้งแต่ชุมพรลงไปโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยนะคะจนถึงนราธิวาสเลยนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของฝนด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ครับ อ่าวไทย ครับ
พื้นที่ไหนที่มีภูเขาเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของดินโคลนถล่มไว้ด้วย
ครับ
นะคะส่วนเรือเล็กนะคะบริเวณอ่าวไทยเนี่ยช่วงนี้ขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อน
เพราะนะ เพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นะครับ แต่ยังมีตัวช่วงอีกช่วงหนึ่งนะคุณรถก็คือช่วง
ค่ะ
24 25 เนี่ย
มาอีก
เหมือนจะมีทั้งเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะลงมาแล้วก็มีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะมีการก่อตัวได้
ค่ะ
ในบริเวณทะเลจีนใต้อาจจะเป็นจีนใต้ตอนกลางๆแล้วก็อาจจะขยับเคลื่อนตัวมาทางบริเวณภาคใต้แล้วก็บริเวณปลายแหลมยวนเราได้แต่ว่ามาในช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมาพอดีเพราะฉะนั้นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี่ก็
ค่ะ
ดูแล้วแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนนี่ก็คงจะยากนิดหนึ่งอาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือถ้าสูงสุดก็อาจจะเป็นพายุดิเปรสชันแล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาทางด้าน บริเวณปลายแหลมยวนนะครับแต่ว่ามาเจอมวลอากาศเย็นก็อาจจะอ่อนกำลังลงไปอีกนะครับแต่ว่าก็จะทำให้อาจจะมีความชื้นเข้ามาได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วง24
อ่าค่ะ
25เนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนึงช่วงปลายพยากรณ์นะครับ
ค่ะช่วงนั้นก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอากาศนะคะเอาละค่ะเหลือเวลาอีกแป๊บนึงนะคะมาตอบคำถามของคุณผู้ชมที่รับชมทาง
ครับ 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 ครับ
Facebook Page Weather Radio กันนะคะสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาณขณะนี้ทุกๆท่านเลยนะคะคุณธีระนะคะสวัสดีค่ะจากบ้านแพ้วบอกว่าบ้านแพ้วอบอุ่น
ครับ อืม นะยังไม่ถึงหนาวเนาะอืม
ยังไม่หนาวใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าจะได้เย็นกว่านี้เนาะ
พรุ่งนี้เช้านะคะ
พรุ่งนี้เช้า
ค่ะวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของลมก่อน
ครับ ลมมาก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเที่ยงๆแบบนี้นะคะไม่มีเมฆท้องฟ้าสดใสแบบนี้ก็รับอากาศร้อนไปก่อนแล้วกันนะคะ
นะอุ่นขึ้น <laughs> นะครับ
ค่ะคุณอเนกสวัสดีค่ะ ที่ท่าข้ามพูนพินค่ะ
ครับ
สุราษฎร์ธานีฝนตกเล็กน้อยค่ะฝนจะเพิ่มไหมคะช่วงบ่ายนี้
อืม ช่วงบ่ายนี้ฝนก็ยังมีอยู่เนาะแต่พรุ่งนี้ก็น่าจะเบาลงแล้วนะครับที่สุราษฎร์นะครับ
ค่ะคลื่นลมอ่อนลงด้วยไหมคะ
คลื่นลมนี้ตอนนี้ยังไม่อ่อนนะเพิ่งลงมานะครับเพิ่งลงนะครับเพิ่งลงทะเลครับลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่งลงมาครับ
<laughs> ค่ะคุณสาวนะคะบอกว่าที่สวีชุมพรค่ะฝนตกหนักมากเลยค่ะผอ.
ครับ เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่ ยัง อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ลงมานะครับ
ค่ะฝนจะอ่อนกำลังหรือว่าลดน้อยลงในช่วงวันที่เท่าไหร่ได้คะสำหรับชุมพร
18 19นะชุมพรเนี่ยน่าจะเบาเรียกว่าถ้าเกิดมวลอากาศเย็นเนี่ยลงไปถึงภาคใต้ก็จะไล่ฝนลงไปตกทางด้านภาคใต้ตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าหลังวันที่18เนาะ ครับ
หลังวันที่18 นะคะค่ะคุณวิษณุนะคะถามว่าฝนจะได้ไปอีกกี่วันคะ
ครับ ฝนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝนภาคใต้นี่ก็ ยังคง 1-2 วันนะตอนกลางๆนะครับส่วนตอนล่างก็ยังคงต่อเนื่องอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณธีรพรนะคะมาสนับสนุนอีกท่านหนึ่งนะคะว่าที่ชุมพรฝนตกหนักมาก
ครับ นะตอนนี้กลุ่มเมฆก้อนใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะกำลังเคลื่อนเข้ามา
กำลังเคลื่อนตัว
ค่ะแล้วก็ตกแช่อยู่แถวจังหวัดชุมพรด้วยใช่ไหมคะ
นะ ครับ ชุมพรแล้วก็ สุราษฎร์ธานีบางส่วน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอ๋อฝนกลุ่มนี้นี่จะเคลื่อนไปทางอันดามัน
ก็เคลื่อนตัวตามแนวลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือที่มาขณะนี้นะครับก็เคลื่อนตัวไปทางฝั่งอันดามัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นอีกด่านหนึ่งที่จะต้องรับฝนหนักก็คือแถวระนอง
มีโอกาสครับอย่างระนองพังงานะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณประสบสุขนะคะ
ครับ
รายงานมาว่าตั้งแต่วันที่14จนถึงขณะนี้นะคะเฉพาะวันนี้ตกแช่เลยค่ะที่กะเปอร์
ครับ นะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไรคะแล้วก็จะตกหนักอีกกี่วันกะเปอร์ระนองค่ะ
คืออย่างที่เรียนนะครับว่ากลุ่มฝนนี่เคลื่อนตัวจากฝั่งอ่าวไทยเนาะตามแนวลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือที่มา
ค่ะ
ก็ยังคงถ้ามวลอากาศเย็นยัง เรียกว่ายังลงไปไม่ถึงข้างล่างเนี่ยก็ยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าก็เข้าใจว่า จะมีโอกาสหายใจได้อยู่2วันนะครับก็คือประมาณ17
ค่ะ
18หลังวันที่18 19 20นะครับสัก 2-3 วัน ก็ฝนน่าจะเบาบางลงไปเพราะถ้ามวลอากาศเย็นลงไปลึกขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ เบาบางไปสักนิดนึงนะคะนิดเดียว
สักนิดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณราชสีห์บอกว่าสกลนครอากาศเย็นนะคะ
ครับ
สกลนครเช้านี้วัดได้ 25.2
นะ
นะคะอุณหภูมิต่ำสุดสำหรับเช้านี้แต่ว่ามีโอกาสที่จะ
ครับ ต่ำกว่านี้อยู่นะครับ
อากาศ ลงได้กว่านี้ด้วยนะคะค่ะคุณธนสถานสวัสดีนะคะคุณประสบสุข
ครับ
รายงานมาเพิ่มเติมนะคะว่าฟ้าปิดสนิทค่ะที่กะเปอร์ฝนตกแช่เลยค่ะอากาศเย็นมีลม
อืม ครับ ครับ ลมแรงเนาะ
มีลมแรงนะคะ
อืม
<laughs> ชวนมาต่อเนื่องเลยค่ะอยากให้แรงมากนะคะสำหรับที่ระนองโหเป็นไปได้ยากอ่ะ
ครับ <chuckles> นะ นะ
ค่ะ
ยังไม่หยุดเนาะเพราะว่ามัน 1-2 วันเนี้ยยังอยู่ครับฝนที่ระนองนะครับ
ค่ะ คุณสุพันธ์จากนาเชือกมหาสารคามนะคะถามว่าจะมีฝนตกอีกไหมคะ
ครับ อ๋อฝนที่ทางอีสานนี่ก็น่าจะเบาใจได้เลยครับฝนไม่น่าจะมีแล้วนะครับ
ค่ะมหาสารคามนี่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ได้คะ
อุณหภูมิน่าจะพรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่17-18น่าอยู่นะอาจจะลดลงได้อีกนะครับเพราะเมื่อเช้านี่
ค่ะ โอ้ลงเยอะเหมือนกันนะคะ
22ต้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้แถวแถวอีสานนี่อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยอะค่ะ
ก็ดีครับ เมฆน้อยแล้วก็เป็นเมฆชั้นกลางชั้นสูงเป็นส่วนใหญ่
ค่ะคุณศักดาสวัสดีค่ะคุณเหมียวนะคะนครศรีธรรมราชฝนจะหยุดประมาณวันไหนได้คะ
ครับ นครศรีถ้าจะให้เบาลงไปเลยเนาะตามที่เราคาดการณ์ก็ดูแล้วแนวโน้มจะเป็นวันที่19-20ไปนะครับเบาลงได้ครับ
ค่ะคุณศิวลีสวัสดีนะคะคุณสมพิษก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มาจากชุมพรค่ะที่สวีบอกว่าฝนตกตลอดเลยนะคะ
ครับ อืม
โอ้พี่น้องชุมพรนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆเลยค่ะฝนจะลดลงได้เมื่อไหร่
นะต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวหาพอมวลอากาศเย็นลงไปลึกนะครับ พรุ่งนี้ชุมพรน่าจะฟ้าเปิดได้นะ แต่ว่าต่อไปก็คือสุราษฎร์นะครับนครศรี นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณสามารถนะคะถามมาว่าธันวาคมจะมีลมหนาวระลอกแรงไหมคะ
ยังลองดูอยู่ครับว่า มวลที่แรงๆแบบนี้จะมาอีกสักกี่ระลอก
ค่ะ
นะครับแต่ก็อาจจะมีเสริมมาเรื่อยๆครับเพียงแต่ว่าจะต้องดูกำลังว่ากำลังปานกลางหรือกำลังค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเส้น 1,020นี่จะมาแตะบ้านเรานี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
ยัง ยัง อีสานตอนบน นะแต่ไม่ได้ลงลึกมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ ลูกนี้ระลอกนี้โหแรงจริง
เป็นเรียกว่าระลอกแรกที่ลงมาลึกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสราวุธสวัสดีนะคะ
ครับ
คุณใหม่ๆกรุงเทพฝนหมดหรือยังคะ
ฝนวันนี้น่าจะหมดแล้วครับไม่มีฝนแล้วนะครับ
ค่ะพี่น้องชุมพรเข้ามาหลายท่านมากเลยนะคะคุณสุทินก็จากชุมพรนะคะคุณจินเกียรติสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
คุณวันทุบอกว่าหนองบุญมากมีลมหนาวนะคะ
หนาวเนาะ
ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
ที่โคราชนะคะค่ะก็หนาวก็นานๆหูจะได้รับสัมผัสกับอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะอยู่กับเราก็แป๊บเดียวเองแล้วก็จะถอยไปนะคะค่ะก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะสำหรับอากาศหนาวที่มาช้าแต่มาแรง
ครับ นะ ครับ แป๊บเดียว นะ ครับ
มาเร็วนะคะ
คือปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนของสภาพอากาศมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะปรากฏการณ์ใหญ่ๆอย่างเช่นเอลนีโนลานิญาซึ่งขณะนี้เรายังเป็นเอลนีโนอยู่นะครับแล้วว่าเรื่องของผลกระทบนี้ก็ต้องมาดูติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะระนองค่ะคำถามสุดท้ายหมดฝนวันไหนคะ
ครับ หมดฝนระนองยังไม่หมด นะครับภาคใต้ตอนนี้เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มแต่ว่าถ้ามันมีมวลอากาศเย็นส่งลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมหนาวมาเรื่อยๆเนี่ยฝนก็จะยังคงมีอยู่นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการอากาศบ้านเราก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถติดตามรับฟังรับชมได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สมควรเป็นอย่างสูงเลยนะคะรวมถึงผู้ควบคุมเสียงของเรานะคะคุณอำนาจค่ะผู้ควบคุม
ครับ ครับ
Facebook Live นะคะน้องเบนน้องกิติค่ะวันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ